ราศีที่ในช่วงนี้จับอะไรก็รวยคือราศี
น้องอาร์ต น้อง
มิถุนครับ
บอลครับ นี่ขายเสื้อไม่ขายเสื้อซะแล้ว
ราศีที่ในช่วงนี้จับอะไรก็รวยได้แก่ราศีมิถุนไอ้คำว่ารวยเนี่ยไม่ใช่ว่าผู้ร่วมศึกหรือแฟนรายการทั่วฟ้าเมืองไทยที่เกิดราศีมิถุนจะรวยทุกคนมันต้องมีพื้นชะตาเดิมอันเกิดจากวันวอเวลานอของแต่ละคนในจังหวัดในประเทศที่เกิดแต่โดยภาพรวมเนี่ยมันเป็นโอกาสช่วงนี้ ดาวเกตดาวเทวดา โคจรทับชะตาของคนเกิด ลัคนาราศีมิถุนเป็นมหามงคลเปิดดวงแต่การที่ดาวเทวดามาจรทับราศี มิถุนนั้นราศีมิถุนต้องเป็นคนดีมีศีลมีธรรมเพราะฉะนั้นมันแปลว่าศีลธรรมในตนเป็นพื้นฐานดวงพื้นดวงของแต่ละคนแม้เกิดราศีเดียวกันก็มีพื้นต่างกันไปนี่คือความหมายดังนั้นโดยภาพรวมดาวจรเกตจรกุมจุดชะตากำเนิดเป็นมหามงคลและที่สำคัญ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุนเริ่มโคจรเดินหน้าและเป็นจังหวะจากโคนที่ดีการคิดที่ไม่ลังเลการลงมือกระทำจะนำไปสู่ความสำเร็จครับสองดาวศุกร์เป็นตัวแทนของดาวการเงินดาวศุกร์นะโคจรเข้ามาสู่เรือนการเงินมีตำแหน่งเป็นราชาโชคราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีไหมบุญเก่า นะมีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาสมบัติพระสถานทั้งหลายนั้นหนาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองมันมีโอกาสงานเข้ามาเงินอยู่ข้างหน้าเงินวิ่งเข้ามาหาอย่าเรื่องมากรับเข้าไว้เยอะๆแล้วเงินจะเข้าเองนะครับแล้วจากนั้นไม่นานดาวศุกร์ก็จะโคจรเป็นสามกระดวงชะตาศุกร์สามดังนี้จักเจริญยิ่งยศนาแปลว่าหยิบจับอะไรขอให้หยิบขอให้จับขอให้ทำจริงอย่ายึกยักรวยโดดเด่นและที่สำคัญราหูจรย้ายสิบเจ็ดตุลานี้จะเป็นมหามงคลวิถีเพราะราหูท่านจะโคจรเข้าไปสู่ในเรือนที่เรียกว่าเป็นสุภะแปลว่าต่างประเทศแปลว่างานทีวีงานบันเทิงงานโซเชียลงานที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมายา รุ่งโรจน์เจิดจรัสงานที่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องใช้พลังในความคิดครีเอทีฟความตั้งใจการเจรจาคำพูดรูปร่างหน้าตาเขาเรียกว่าเสื้อผ้าหน้าผมอะไปได้หมดนะครับเพราะนั้นด้วยเหตุผลอย่างนี้เนี่ยคุณที่เกิดในราศีมิถุนต้องไปหาโอกาสร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์วันราหูย้ายสิบเจ็ดตุลาคมภาคเหนือวัดพระธาตุหริภุญชัยภาคอีสานวัดสารอยโคราชภาคใต้วัดนางพญานครศรีธรรมราชภาคกลางก็จัดที่วัดเจ้าอามเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้จับอะไรก็รวยได้แก่ราศีมิถุนฟันธงครับ